ถึงนาทีนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลกำลังอยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงทางการเมือง ภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลมีพฤติการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจากกรณีหาเสียงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าพิธาและก้าวไกลมีเจตนาแยกสถาบันออกจากชาติโดยมีชนวนเหตุมาจากการยื่นแก้ไขเพิ่มเติมร่างประมวลกฎหมายอาญาความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทโดยแยกหมวดความผิดในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากเดิมเป็นความผิดในหมวดความมั่นคงของรัฐกลายเป็นหมวดความผิดในฐานอื่น นอกจากนี้พิธายังมีแนวคิดสนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการติดสติกเกอร์สีในช่องยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่จัดทำโดยกลุ่มทะลุวังในระหว่างการปราศัยก่อนการเลือกตั้งที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ในประเด็นนี้พรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าการยื่นแก้ไขร่างกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มิใช่การล้มล้างและไม่มีเจตนาแยกสถาบันออกจากชาติ แต่ที่แน่ๆขณะนี้ก็เป็นเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นหลักฐานต่อสำนักงานกกต.ให้ยุบพรรคก้าวไกลจากผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สำหรับประเด็นการยุบพรรคก้าวไกลนั้นอยู่ในกรอบการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสาม แต่หากย้อนไปที่การยุบพรรคการเมืองที่ผ่านมาอาทิการยุบพรรคอนาคตใหม่จากกรณีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคปล่อยเงินกู้ให้พรรค หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาทโดยมิชอบก็พบว่ามีขั้นตอนที่กกต.ดำเนินการไม่ต่ำกว่า สิบ เดือนก่อนจะส่งสำนวนไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ แตกต่างจากการยุบพรรคไทยรักษาชาติก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในกรณีคดีล้มล้างการปกครองเช่นเดียวกัน กกต.ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หก วันเท่านั้นที่ดำเนินการส่งสำนวนถึงศาลรัฐธรรมนูญ แต่ความต่างในคดีล้มล้างการปกครองของพรรคไทยรักษาชาติอยู่ที่ขั้นตอนของกกต.ได้ไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองตามมาตรา เก้าสิบสอง ก่อนยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนกรณีของพรรคก้าวไกล กกต.จะดำเนินการไต่สวนภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครอง ไม่ใช่แค่นั้นแต่สิ่งที่ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรผู้ร้องคดีล้มล้างการปกครองได้ยื่นเรื่องต่อปปช.ให้เอาผิดจริยธรรมและยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตจากกรณีสสพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คนเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยขั้นตอนไต่สวนของปปช.นั้นจะเริ่มที่การรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่ว่าเรื่องดังกล่าวมีมูลหรือไม่และหากไม่มีมูลจะนำไปสู่การยกคำร้องแต่หากมีมูลปปช.จะแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนจะมีมติออกมาว่ามีมูลความผิดหรือไม่โดยหากชี้มูลความผิดปปช.จะส่งสำนวนไปยังศาลฎีกาเพื่อร้องขอให้ศาลตัดสิทธิทางการเมืองต่อไป เพราะกรณีนี้เคยเกิดขึ้นกับพนิกาวานิชอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ซึ่งปปช.ชี้มูลว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีโพสต์ภาพและข้อความใน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเรื่องสถาบันอย่างมิบังควรโดยคดีนี้ศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าพนิกาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงให้เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งและไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิต ดังนั้นต้องจับตาว่าการยื่นคำร้องยุบพรรคก้าวไกลและการยื่นสอบจริยธรรม สี่สิบสี่ สส จะออกมาอย่างไรภายหลังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีล้มล้างการปกครองกำลังเป็นชนวนสำคัญที่กำหนดอนาคตของพรรคก้าวไกลทั้งสิ้น